สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดกันถึงหลักการของ Lean นะครับ ปกติแล้วเวลาที่เราพูดถึงการนำ Lean ไปประยุกต์ใช้ในองค์กรนะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพการทำงานให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยมุ่งเน้นไปที่การลดกระบวนการการทำงาน และขจัดกระบวนการทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพออกไปนะครับ รวมถึงการลดของเสีย ลดความสูญเปล่า ลดกระบวนการที่ซ้ำซ้อนนะครับ ออกไปจากการทำงาน จะเหลือแต่กระบวนการที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพในการส่งต่อคุณค่าไปให้กับลูกค้านะครับ นั่นคือเวลาที่เราพูดถึง Lean นั้น การทำงานจะต้องดีขึ้นนะครับ เร็วขึ้น สะดวกขึ้น ประหยัดขึ้นนะครับ และมีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยหลักการแล้วนะครับ การประยุกต์ใช้ Lean หรือการ implement Lean ในองค์กรนะครับ จะมี 2 เสาหลักด้วยกันที่องค์กรจะต้องพยายามขับเคลื่อนให้ได้นะครับ เพื่อนำไปสู่การผลิตหรือสร้างกระบวนการที่มีประสิทธิภาพ เสาแรกนะครับก็คือ continuous improvement หรือการปรับปรุงการทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเป็นเสาหลักที่ทุกคนส่วนใหญ่ให้ความสำคัญและก็ให้ความสนใจ โดยมุ่งเน้นการทำงานกระบวนการการทำงานให้มีประสิทธิภาพอยู่เสมอนะครับ แต่การที่มุ่งเน้นเสาหลักนี้เสาหลักเดียว ไม่สามารถทำให้การนำ Lean ไปประยุกต์ใช้นั้นมีประสิทธิผล และเกิดความยั่งยืนในการนำระบบไปใช้ได้นะครับ เพราะความจริงแล้วนะครับในการประยุกต์ใช้ Lean ในองค์กรจำเป็นต้องมี 2 เสาหลักคู่กันนะครับ เสาที่ 1 คือ continuous improvement หรือการปรับปรุงกระบวนการการทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนเสาที่ 2 ที่สำคัญมากแต่คนส่วนใหญ่มักมองข้าม ก็คือเสาเรื่องของ people นะครับ คือเสาหลักเสาที่ 2 ที่เป็นการให้เกียรติเคารพซึ่งกันและกันในการทำงานนะครับ ดังนั้นการปรับปรุงกระบวนการการทำงาน หรือวิธีการทำงาน โดยการนำระบบ Lean ไปใช้จะมี 2 เสาหลักด้วยกันนะครับ เสาที่ 1 คือ continuous improvement ส่วนเสาที่ 2 คือเรื่องของ respect for people ความหมายก็คือการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ให้เกียรติสิ่งที่เป็นบุคคลนะครับ ตัวแรกเน้นที่ process นะครับ ส่วนตัวที่ 2 เสาที่ 2 นั้นเน้นที่ people people ในที่นี้ก็คือลูกค้านะครับ เราต้องให้เกียรติเคารพลูกค้า นั่นหมายความว่าเราจะส่งมอบสิ่งที่ดีให้กับลูกค้าอยู่เสมอนะครับ people ในที่นี้หมายถึงพนักงาน เราจะเคารพซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน และพยายามที่จะช่วยเหลือกันในการสร้างกระบวนการที่ดีและมีประสิทธิภาพ และปรับปรุงกระบวนการอยู่เสมอนะครับ people อย่างที่ 3 ก็คือเรื่องของหัวหน้างาน ทีมงาน แผนกงานต่างๆนะครับ ที่มีส่วนสำคัญในการผลักดันองค์กร ให้มีการปรับปรุงการทำงานอยู่เสมอ ดังนั้นสิ่งสำคัญของ people ตัวนี้นะครับ หัวหน้างานจะมีบทบาทมากในการสร้างให้เกิดการเคารพซึ่งกันและกัน สร้างให้เกิดการให้เกียรติซึ่งกันและกัน นั่นหมายความว่าทุกคนจะทำงานและพยายามส่งต่อ สิ่งที่ดีให้กับคนที่อยู่แผนกถัดไปอยู่เสมอนะครับ เราจะพัฒนาเรื่องของกระบวนการคู่กับการพัฒนาคนอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่คือ 2 เสาหลักที่อยากจะฝากไว้เรื่องของการนำลีนไปประยุกต์ใช้ในองค์กรนะครับ อย่างที่บอกคือองค์กรส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นเรื่องของการพัฒนาและปรับปรุงกระบวนการให้ดีอยู่เสมอหรือ continuous improvement นะครับ แต่อีกเสาหลักหนึ่งที่สำคัญ แต่จะมองข้ามไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ people เรื่องของคน คนต้องมีความรู้ความสามารถ ต้องมีทักษะเพียงพอกับกระบวนการที่เรากำลังจะปรับปรุง คนต้องมีการเคารพซึ่งกันและกัน มีการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ในการสร้างกระบวนการต่างๆนะครับ บางคนอาจจะยังไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ยังไม่ยอมรับการที่เราจะต้องปรับปรุงกระบวนการทำงานใหม่ นั่นคือหน้าที่ของเราที่จะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน พยายามค้นหาความต้องการที่แท้จริง พยายามเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่การพัฒนาและการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และนำไปสู่ความยั่งยืนในการสร้างลีนให้เกิดขึ้นในองค์กรนะครับ ซึ่งนั่นคือการสร้างวัฒนธรรมที่ทำให้เกิดการปรับปรุงพัฒนาและทำให้กระบวนการการทำงานต่างๆ นั้นเป็นไปอย่างดีและก็มีประสิทธิภาพนะครับ วันนี้ผมเลยอยากจะฝากไว้สำหรับองค์กรที่จะประยุกต์ใช้ลีนนะครับในการปรับปรุงและพัฒนากระบวนการการทำงานนะครับ อยากให้มุ่งเน้นทั้ง 2 เสาหลักนะครับ เสาที่ 1 ก็คือการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งองค์กรส่วนใหญ่รู้อยู่แล้ว แล้วก็พยายามทำสิ่งนี้ให้ดีที่สุดนะครับ แต่เรามักจะละเลยเสาที่2นะครับ ก็คือเรื่องของการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ก็คือ respect for people นะครับ ดังนั้น 2 เสาหลักนี้คือเสาหลักสำคัญในการนำ Lean ไปประยุกต์ใช้ในองค์กรของเราครับ